ทีนี้ ODOS Summer Camp ดียังไงคำว่า Summer Camp ก็คือระยะสั้น ประสบการณ์ 6 สัปดาห์ที่น้องจะได้เดินทางไปต่างประเทศไปสัมผัสกับบริษัทชั้นนำของโลก Google Microsoft หรือแม้กระทั่ง Apple ดังนั้นโอกาสที่น้องจะได้รับคือประสบการณ์จริง ได้เห็นการทำงานของบริษัทระดับโลก อันที่สองน้องจะได้ถามจากผู้รู้ในสิ่งที่น้องอยากรู้นะ ODOS Summer Camp เป็นประตูบานแรก ที่จะเปิดให้น้องๆ ได้เห็นว่าโลกมันกว้างเพียงใด และทำให้น้องๆ มีความฝันที่กว้างขึ้น เด็กไทยทุกคนมีสิทธิ์ยื่นแบบฟอร์ม ลงชื่อสมัครเข้าแข่งขันในโครงการนี้ โครงการ ODOS Summer Camp นะคะ ว้าวนะ เพราะว่ามันเป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สร้างโอกาสและขยายโอกาสทางการศึกษาที่ทั่วถึงมาก เพราะ ODOS Summer Camp เนี่ยเรากำหนดให้การเสนอทุนในการเข้ามาขอเนี่ยทุกอำเภอทั่วประเทศไทย 878 อำเภอ และอีก 50 เขตในกรุงเทพมหานคร และไม่ต้องไปกลัว เราไม่ได้แข่งกับเด็กกรุงเทพ คุณอยู่พิษณุโลกอำเภอเมืองคุณก็แข่งกับเด็กพิษณุโลกในอำเภอเมือง จึงเป็นการกระจายโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม พี่ว่าเป็นโอกาสที่เปิดมาก เพราะเราใช้อำเภอเป็นตัวคัดเลือก เก่งที่สุดของอำเภอ ไม่จำเป็นว่าต้องเก่งภาษาอังกฤษที่สุดนะ แค่ผ่านเกณฑ์ และมีทักษะอื่น ๆ ประกอบน้องอาจเป็นตัวแทนของอำเภอดังนั้นสิ่งที่น้องได้ไป Summer Camp น้องได้เพื่อน ได้การเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ น้องได้ประสบการณ์ที่น้องจะได้เห็นของจริง สิ่งเหล่านี้พี่คิดว่ามันเพียงพอในระยะเวลา 6 สัปดาห์ มันจะจุดไฟให้น้องละ น้องจะมีเข็มทิศละอย่างนี้น้องมีโอกาสที่จะเป็นสาย tech ที่จะไม่มีงานรองรับมากมาย แล้วก็มีโอกาสในชีวิตที่มาก พี่ก็เลยคิดว่าไม่ควรเสียโอกาสนี้ รัฐสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำนั่นคือหน้าที่ของรัฐที่จะทำให้เกิด และ ODOS Summer Camp คือหนึ่งในโครงการที่สร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำนั้นค่ะ ขอเชิญชวนเลยดีกว่า ODOS Summer Camp ค่ะ นี่คือสิทธิและเสรีภาพเบื้องต้นที่คุณได้รับจากรัฐ อย่าเสียโอกาสนั้นนะคะ ลงทะเบียนเข้าแอปทางรัฐ เปิดรับสมัครแล้ว วันนี้จนถึง 16 พฤษภาคม สมัครไปก่อน ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร มันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะกล้าฝัน อย่ากลัวที่จะฝัน ลงทะเบียนนะคะ เชิญชวนทุกคนค่ะ ODOS Summer Camp ค่ะ